สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านเลยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชม เพจแล้วก็พานเพชรด้วยนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านผู้ชม เพจแล้วก็คลิปเด็ดด้วยนะครับ เหลี่ยมนี้เป็นเหลี่ยม ข้ามหัวแปรนะครับระหว่าง เจ้ามาตินจับคู่กับเจ้าออฟพานเพชรครับ คู่ต่อสู้ก็คือเจ้าหนึ่งบางชันครับ หนึ่งบางชันต่อ 2-1 นะครับ หัวไทยแล้วครับ หวัดดีค่ายเห็นแล้วครับ <laughs> เข้ามาแล้ว อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ เหลี่ยมที่ท่านกำลังจะได้รับชมต่อไปนี้นะครับ เป็นเหลี่ยมข้ามหัวแปรนะครับเหลี่ยมนี้เจ้าหนึ่งบางชันต่อ 2-1 นะครับ ต่อค่ายพานเพชร 2-1 ครับค่ายพานเพชรก็มี ใส่เสื้อสีเทานะครับคือเจ้ามาตินนะครับ ส่วนคนถอดเสื้อก็คือเจ้าออฟแห่งค่ายพานเพชรนะครับ เหลี่ยมนี้เจ้าออฟข้ามหัวแปรนะครับเจ้ามาติน ยกล้นแปรลูกสองเท่านั้นนะครับส่วนเจ้าหนึ่งบางชันก็ข้ามได้แต่หัวกับแปรนะครับ
เกมจะเริ่มครับเกมนี้หนึ่งบางชันต่อ 2-1 ข้ามหัวข้ามแปรครับเริ่มนะฮะ
เอาทำไมคุณพูดเสียงดังจังครับ
โอ้โห
ไอโดเสียง แอดมินนี่มันกลบเสียงไปเลยครับ <laughs> สงสัย ขอตรวจแอลกอฮอล์ได้ไหมครับ
อย่าบอกปืนนะ
<laughs> โอ้ย
วันนี้เมื่อปีที่แล้วเนี่ย เกมเริ่มหรือยังเนี่ย เริ่มแล้วเหรอ เกมที่แล้วราคาอยู่ฝั่งพานเพชรเกมนี้ราคาอยู่ฝั่งหนึ่งบางชัน2 คนต่อ 1 คนฮะ มาบนโลกลบลบให้กูหน่อยเร็ว
ตอนนี้แต้มอยู่ที่ 0-0 ครับเอาหนึ่งบางชันแตกลูกเสิร์ฟครับ
มาแล้วฮะโลโก้มาเด้มาเด้
เหลี่ยมนี้สายตาผมมองว่าเป็นงานยากของเจ้าหนึ่งบางชันนะครับเพราะว่าเจ้าออฟพานเพชรนี่คือ
มาแล้วเมื่อโกในสนามรบ เจอกันหนึ่งบางชัน
เจ้าออฟข้ามหัวธรรมชาติอยู่แล้วครับ
ธนบุรีครับ เจ้าหนึ่งบางชันเนี่ยเดิน
เจ้าหนึ่งบางชันนี่ก็เป็นสายลุยไม่ต้องคุยให้เสียเวลาครับ
เหลือบ
เหลี่ยมเข้าหูนี่เตะหมดครับสำหรับเจ้าหนึ่งบางชันนะครับ
ต้องมากับกมลครับ17ฮะ
หนึ่งบางชันเสิร์ฟใส่ออฟมาติน
ยกสวยหรือไม่ห่างฮะ
หยอดเสียครับ
ตีเสมอ1-1เหลี่ยมนี้ราคาอยู่ฝั่งเจ้าหนึ่งนะฮะ
คู่นี้ชิงเงินรางวัลกันอยู่ที่
แต่ฮีโร่ไม่พูดราคาก็ไม่รู้ฮะ
20,000 บาทนะครับ
อาจจะไม่มั่นใจตัวตนเจ้ามาตินหรือเปล่า ต้องดูครับผม
แต้มหนึ่งเท่าครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟเข้ากลางครับมาตินยกออฟตีหัวตายครับลูกนี้ครับ
ยกเข้า
ถ้ายกได้นี่ไม่มีปัญหาครับ
ยืน 3 คนกันโอ้เดียว
แต่ว่า
ราคาอยู่ฝั่งหนึ่งก็หนึ่ง
เจ้าหนึ่งบางชันเป็นนักตะกร้อเดียวที่มีความไวมากครับ แต้มหนึ่งเท่าครับคู่นี้แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ
โอ้ไม่เดียว
หนึ่งบางชันลากมา
นี่ดูหนึ่ง
โอ้โห กระโดดเทคตัวสูงมากครับเจ้าหนึ่งบางชันครับ
ว่ากันว่าสดมากฮะ อยากชิมความสดของเจ้าหนึ่ง กบนวะก็นั่งอยู่ข้างๆฮะดูฟอร์มเจ้าหนึ่ง
สวัสดีคุณอภิชาติด้วยนะครับ
เจอกับ กบนวะเดี่ยวข้ามหัวนะคู่ต่อไปครับ
เอามาตินยกล้นครับอย่างนี้ก็เซตหนึ่งบางชันดีครับอย่างนี้ครับ
1-2 ดีฮะ ตีแบบง่ายๆครับ2-1ครับ ต้องดูว่า2 คนจะเอาคนเดียวอยู่หรือไม่ครับผม
กลายเป็น ราคาฝั่งหนึ่งบางชันเป็นต่อครับ เป็นต่อ 5-3 ไม่มีใครกล้าลองครับ
เก่งมากครับ ไม่แกรวย
ออฟเปิดครับ ยกค่อนข้างห่างครับ เกือบโดนหนึ่งบางชันหยิบครับ
ต้องดูว่าพี่อ๊อฟตีหัวเสรีไทยยังเกี่ยวไม่ได้3 คน นี่หนึ่งบางชันจะเกี่ยวได้หรือไม่ต้องดูครับต้องดู
แต้ม1-2ครับ ฝั่งพานเพชรตามอยู่ครับ หนึ่งบางชันยกห่างครับโดนหยิบหรือเปล่าโดนหยิบครับ
คืน
แต้ม2เท่าหรือเปล่าไม่มีปัญหาครับเก็บแต้มไปได้ครับสำหรับพานเพชรครับ
ราคาอยู่ฝั่ง คนเดียวครับ พี่โน่บอกว่า พี่โน่หัวหน้าค่ายพานเพชรบอกว่ามากินประสบการณ์ตรง
แต้ม2เท่าครับ โอ้มาตินเสิร์ฟพลิกเน็ตครับหนึ่งบางชันเป๋นิดนึงครับยกห่าง โอ้โห ถือว่ามาตินเสิร์ฟได้ดีนะครับ
เกมต้องดูฮะ พานเพชรขึ้นนำแล้วฮะ
โอ้เพื่อน
เรื่องความเชื่อมั่น
หนึ่งบางชันเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ ตอนนี้หนึ่งบางชันตามอยู่2-3ครับเสิร์ฟเข้ากลางไม่มีปัญหาครับมาตินยกสวยครับ เอาหนึ่งหยิบซ้ายครับหลังยกหลังเท้าแปข้ามดีกว่าครับ
มาตินชงก่อน
มาตินจับหนึ่งยกสองลูกล้นครับโดนเจ้าหนึ่งหรือเปล่าครับ3เท่าหรือเปล่าไม่เอ้ายังหยิบได้ครับ ออฟหยิบกินครับลูกนี้ครับโอ้โหหนึ่งบางชันเก็บแต้มไม่ได้ครับ
มาตินอย่าเพิ่งถอดกางเกงนะ อะไรมาตินสะใจถอดกางเกงฮะ ลืมว่าลืมใส่กางเกงในมา ดีที่มันเล็กจะมองไม่เห็นนะ มาตินได้ส่งครับ
ท่านใดที่รับชมอยู่นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe นะครับมีตะกร้อมันๆให้ชมกันอยู่ทุกอาทิตย์ครับ ตอนนี้แต้ม3-2ครับ ค่ายพานเพชรเป็นฝ่ายเสิร์ฟครับ
ช่วงนี้ครับ
หนึ่งรับได้ครับลูกสองยกห่างนิดนึงครับ มาตินหยิบไม่ได้ครับลูกนี้ครับ
กบเกี่ยวได้ไหมลูกแบบนี้ อ่านไหมบอกพี่ปูรอดูดีกว่า ฮะไม่ได้เจ้าชู้เขารับทีละคน หมดก่อนครับ
แต้ม2-3ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟเข้ากลางครับมาตินรับได้
ผมหรือหวาน
ยกห่างนิดนึงครับหนึ่งบางชันหยิบครับอย่างนี้3เท่าแน่นอน เอายังอยู่อีกครับไม่ได้แล้วครับ ไล่มาเป็น3เท่าครับ
คนนี้แปลว่าหวานแม่ผีครับผม นะฮะ ตะกอหายนะฮะเข้าอยู่ครับ3-3
แต้ม3เท่าครับ หนึ่งบางชันเสิร์ฟเข้ากลางเยอะเอามาตินแตกครับ
ยังไงฮะตัวชมมองกรุงเทพแตกออกฮะ
มาตินคิดว่าเจ้าออฟจะเปิดนะครับเจ้าออฟกระโดดหนีครับลูกนี้ครับ
สวนฮะ
เป็นแต้มของหนึ่งบางชันครับหนึ่งบางชันนำอยู่4-3ครับ
ทำไมลูกมันดู
แข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ
ย่อส่วนมาโอ้โหบินมาเป็น เจอพี่ภูได้
แต้ม4-3ครับ อ๋อเปิดไม่ดีเท่าไหร่ครับแต่ว่ายกสวยครับ หนึ่งบางชันนี้เป็นนักตะกร้อที่หลังเท้าก็ดีนะครับหัวก็ดีนะครับ
เหมือนกัน มาเตือนต้องจ่อกว่านี้แล้ว
เป็นนักตะกร้อเดี่ยวคนหนึ่ง ที่เรียกว่าฝีมือดีเลยครับ
20,000ต้องโชว์ฝีมือให้ 4อยู่ครับทักทายยอดปากน้ำ
อ๋อมาตินเสิร์ฟตินเนสครับ ใช่ครับถ้าตีหยอดนี้หนึ่งบางชันเริ่มจับทางได้แล้วนะครับ
ถ่ายทอดสดด้วยเสียงหล่อๆ แต่ว่าน่าเจ้าชู้นะครับ
โปรกูนี่เสียงหล่อแต่รูปไม่หล่อนะครับ
เมื่อคืนหมด 1,500
เฮ้ยสกินหมด1,800
ถ้าเบียร์แผง
แต้ม 4-3ครับหนึ่งบางชันนำครับ
โอเคครับ
หนึ่งบางชันเสิร์ฟหยอดยกซ้ายห่างครับโดนหยิบหรือเปล่าครับ
หนึ่งบางชันโชว์
โดนครับหนึ่งบางชันไวมากครับโอ้โหลากสวยครับ
สวยเหลือเกิ
โอ้โห
นนี่ฮะสดครับ
ลูกนี้ต้องยอมหนึ่งบางชันครับ
หนึ่งบางชัน
ไวมากครับ
แรกกับ
หนึ่งบางชันเป็นนักตะกร้อที่ มีความไวแบบสปีดต้นนี้แรงมากครับ
สบายเขาเปิดไฮโลแทนครับ
ถ้ายกห่างนี้โอกาสโดนหนึ่งบางชันเกี่ยวมีเยอะครับ
รู้สึกจะแพ้ 2
ด้วยความที่เป็นตะกร้อเดี่ยว
จำไม่ผิดนะ
มาตั้งแต่แรกครับ แต้ม5-3ครับหนึ่งบางชันเจาะช่องกลางอีกครับ ลูกนี้ยกล้นครับหนึ่งบางชันเก็บกินครับลูกนี้ครับ หนึ่งบางชันนำไป3-6แล้วครับ
ในช่วงต้นเกมนะครับแอดมินก็จะโทรบอกมาตินเอาใหม่น้อง ส่งหวานๆหน่อยมาตินเลย นี่คือเหลี่ยมที่สาว ถ่ายทอดสดของเพจตะกร้อสายชนคลิปนี้จะเป็นคลิป การถ่ายทอดสดไว้ที่สนามรามอินทรา40ครับผม วันศุกร์ที่4เดือนกันยายน
แต้ม 6-3ครับหนึ่งบางชันนำอยู่ครับ
โอ้โหแต่สิ้นปีแล้วตังเก็บยังไม่มีเลยทำยังไงเนี่ย
เอาหนึ่งบางชันเกี่ยวหลังเท้าครับหนึ่งบางชันยกค่อนข้างห่างครับโอ้โหตีวัดเลยครับลูกนี้ครับไม่ข้ามครับ เสียดายลูกหยิบครับ
หนึ่งแต้มนิ่งหรือเปล่าเดี๋ยวดู แอดมินมองเห็นเจสุธิดา
แต้ม 3-6ครับ
สาวสวยจากระยองครับแต่ตอนนี้ไม่โสดแล้วฮะ เอ้า
เบาหนึ่งบางชันยกล้นแปรได้นะครับ
ดูเกมกันดีกว่ายกผ่าน
เจ้าออฟตีดีครับลูกนี้ครับ
เท่าไหร่ฮะเหลือไปมองสกอร์
ทำใจชื้นหน่อยทำใจชื้นหน่อยน้องๆเว้ย
มันไม่ใช่สีแดงนะ 4-6
ค่ายพานเพชรไล่มาเป็น4-6ครับ
โอ้โหขอบคุณทุกคอมเมนต์บอกเสียงหล่อมีความสุขในการไลฟ์สด
รอแต่เสียงนะครับโปรฟูครับ
หล่อแต่เสียงกันนะ
แต่หน้าตาแพ้ สิงห์มาวินนะครับ
แต้ม4-6ครับพานเพชรเสิร์ฟครับ
เจ้าหนึ่งบางชันบอกไม่กลัวฮะซูเปอร์แม็กเหลือข้ามหัวมาเลยฮะฟิตมาเลย แต่ว่า ด้วยสภาพ จังหวะ
เดี๋ยวบางชายกห่างครับ โอ้กล้าหยอดครับลูกนี้ครับเขายืน2คนยังกล้าหยอดครับแล้วก็ทำได้ดีครับ
เอ๊ะทีมเพื่อน น้องชายซูเปอร์แม็กชื่ออะไรนะ
จูเนียร์
ซูเปอร์แม็กจูเนียร์เนาะ
โตขึ้นอย่าเจ้าชู้เหมือนพ่อ
ถือว่าเลี้ยงเองเนาะ คุณพ่อเลี้ยงเดี่ยว
เฮ้ยเลี้ยงเดี่ยวไม่ได้แม่เขาทำงาน
เลี้ยงลูกก็เลยเจ้าชู้ได้
ยกห่างครับ เอาหนึ่งบางชันเกี่ยวหลังคาครับยกซ้าย โอ้โห
โตขึ้นอย่าให้จูเนียร์
หยอดลูกที่ 2ครับแล้วก็ทำได้ดีครับ
เจ้าชู้เหมือน
หนึ่งบางชันไวมากครับ
คือเกม
ลูกหยอดไม่ได้กินนะครับหนึ่งบางชันมาดักแล้วครับ
ฝั่งสองตัวชงเป็นเจ้ามาตินครับ ตัวตีเป็นน้องออฟฝั่งตัวตีคือออฟนะฝั่งสอง กำลังเปลี่ยนฝั่งนะ ครับได้ไหม ชายสกอร์ครับชนะน้องแสง นะคู่ต่อสู้บนสังเวียนผ้าใบของครูเองครับ
ฝั่งค่ายพานเพชรขอเปลี่ยนข้างครับ ถึง7แต้มแล้วสามารถเปลี่ยนแดนได้ครับ
แอดมิน นะฮะแจ้งว่าหนึ่งบางชันนำอยู่ที่7-4นะครับ
สวัสดีป่าชาติด้วยนะครับ
เงินรางวัลออฟสมิธ20,000ส่วนจิงรอนนะฮะมาเยือนที่สนามในกรุงเทพ
ตอนนี้หนึ่งบางชันนำอยู่7-4ครับ
แต่ไม่ใช่ว่าเกมสู้ไม่ได้หรือว่าเกมเหล็กนะแต่ด้วยทีมงานด้วยจังหวะหลายๆอย่าง
หนึ่งพยายามเสิร์ฟใส่ออฟครับ
ไหลเจอกันต้องบอกว่าสดเจอสด
นี่ครับหนึ่งบางชันไป ดักลูกหยอดครับ
รอนเดี่ยวจังหวะที่เป็นหนึ่งบางชันต้องการมองว่า เป็นมวยเดี่ยว
วันนี้น้อง ไอ้ห้าด้วยนะครับ แต้ม4-7ครับฝั่งพานเพชรเสิร์ฟครับ
ต้องซื้อตัวชงนะว่าจะนิ่งพอหรือเปล่านะ
โอ้โหมาตินเสิร์ฟได้ดีครับหนึ่งบางชันเป๋นิดเอ้าโดนหลังคาครับเสียครับ
เสิร์ฟ
ถือว่ามาตินเสิร์ฟได้ดีครับ
มาเจ้าหนึ่งกระชอก โอ้หลังคายื่นมายาวนิดนึงฮะ
อะไรนะกระชอก กระชอก
ถ้าเป็นปูไม่มีนะแบบนี้ ไม่มีโดน
อ๋อถ้าเป็นโปรฟูนี้บอแตกกับบุม
มาฮะ
แต้ม5-7ครับพานเพชรเสิร์ฟครับ
มาแล้วฮะหนึ่งบางชั้นหนึ่ง
หนึ่งบางชันเปิดซ้ายยกขวาห่างนิดนึงครับ มาตินทันหรือเปล่า ไม่ทันแล้วครับ
ไม่ทัน
ลูกเสียครับ
อาดิเลกชานาฮีนะฮะ
ตอนนี้หนึ่งบางชันนำอยู่7-5ครับ
บอลมึงเอาของมึงกับพี่ อยากมากีฬา ไอเบียร์ก็โปรโมเตอร์เนี่ย แล้ว3-1ครับปาชาคัมภีร์เล่ม
หนึ่งบางชันเสิร์ฟครับแต้ม7-5ครับ เสิร์ฟเข้าช่องกลางครับออฟเปิดได้ครับลากเอง โดนหยิบ เอา เรียบร้อยครับโอ้โหติดหลังตีนซ้ายครับ
คนที่เตะ
นี่แหละครับ ความไวของเจ้าหนึ่งบางชันครับ ไวมากครับ
คนพักหลังสะกดคำว่าแพ้ไม่เป็นแล้ว เจอกับโต้งเละเลยโต้งด่าผมลงแท่นกรรมการลงมาแล้วมันชนไม่ได้
หนึ่งบางชันหนีออกไปเป็น8-5ครับ เสิร์ฟใส่ออฟครับเปิดสวยครับ ย
สวยมากฮะ
กสวยครับลูกนี้ครับ
มันต้องอย่างนี้ฮะการทรงหัว
ถ้าฝั่งสองคนครับ
เดี๋ยวผมจะเล่นให้เพื่อนๆดูฮะ
ยกได้ก็ไม่น่ามีปัญหาครับ
การทรงหัวที่ดีมันต้อง ยังไงตาราง เข้าหัวเน็ตนะแต่ตรงไอ้โต้งทรงไม่ได้สักลูกเลย โต้งด่าผมที่หายผมไม่ได้ตีสักลูก
แต้ม 5-8ครับพานเพชรเสิร์ฟครับ
แพ้ชอปัญญา ก่อนลงราคา เพื่อน
โอ้โหหนึ่งบางชันโมงหนักมากครับลูกนี้ครับ
ๆหมุนล้มเลย ผมก็นั่งอยู่ตั้งแต่บ่ายเนาะ3-4 ทุ่มผมลงมาปุ๊บลงมาวอร์มนิดหน่อยขึ้นมาได้ลงมาเตะเรดาร์เพี้ยเลย
แต้ม8-5ครับ
ตอนนี้ครับเราเตะพิเศษครับเริ่มที่สนามนี้จัดทุกวันเสาร์ นะโดยพี่แว่นนะ
จะออฟต้องโมงเปลี่ยนทางบ้างครับเพราะว่าเจ้าหนึ่งบางชันไปจับทาง ที่หยอดแล้วนะครับ ถ้าโมงหยอดอีกเมื่อกี้นี่โดนหนึ่งบางชันเกี่ยวแน่นอนครับเพราะหนึ่งบางชันไป
ถ้าที่นี่ดูไม่มีนะที่ดูจะมีต่างชาติมี
รอหยิบลูกหยอดแล้วครับ
โค้ชคนขอนแก่นนะครับท่านนายก นะที่มองเห็นที่ยาวนะที่ ต้องจำไทม์ไลน์ได้นะครับ
แต้ม5-8ครับค่ายพานเพชรเสิร์ฟครับ
มาตินตัวชงไปไหนฮะไล่ซ้ายอีกครั้ง
เสิร์ฟซ้ายได้ดีครับหนึ่งบางชันยังเปิดได้ครับยกห่างครับโดนหยิบหรือเปล่า
มาตินไม่ได้
โอ้หนึ่งบางชันหยอดอีกแล้วครับ
ไม่หลง
ฝั่งพานเพชรยังหยิบลูกหยอดของหนึ่งบางชันไม่ได้ครับ
สดเหลือเกินเดี๋ยวเจ้าหนึ่งบางชันก็ จะมีเหลี่ยมเจอกับป๊อกสุภาวะนะครับ
แต้ม8-5ครับ
ให้เบียร์จ้ะเสียงหวานจ้ะเสียงหล่อด้วยจ้ะ ต้องเสียงฮะ เมื่อวานหมด 2,000 จ้ะ จ้าไปต่อไม่รอแล้วนะส้มหยุดนะส้มหยุด
ฝั่งพานเพชรเสิร์ฟครับแต้ม5-8ครับ
คิดถึงกันคอมเมนต์มา สัญญาณภาพก็คอมเมนต์มา ที่ไหนฝนตกรายงานมาฮะผมจะได้รีบไปครับ
หนึ่งบางชันกลับลูกแรกสวยมากครับ
ไกลฮะ โอ้
โหม่งเข้าซ้ายเจ้ามาตินครับ
สดแบบนี้ต้องเจอฟูแล้วนะครับ ฟูแล้วบอก20,000วันเสาร์นะ ผมมีให้ 20,000 อ่ะ กี่แต้มอ่ะ แต่คอมเมนต์ตูนไม่สู้แล้วเปล่าราคา
แต้ม8-5ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟครับเอาพลิกเน็ตครับ
ออฟต้องแก้ก่อนฮะ
ออฟต้องลากเองครับห่างครับโดนหรือเปล่าครับลูกนี้แต้มของหนึ่งบางชันหรือเปล่าครับ
ได้ไหม
ลากสวยเอาเสียครับ
โอ้หลังเท้า
โดนหลังเท้าข้ามนี่ถือว่าเสียนะครับเพราะว่าเป็นเหลี่ยม
เดียวนี่มันเก่งจริงๆเลย
ข้ามได้เฉพาะ หัวกับแปรเท่านั้นนะครับ
โอ้โหหนึ่งบางชันนะ
หนึ่งบางชันหนีไปเป็น9-5ครับ
เท้าโดนกิน 20,000 ที่พุทธบูชาก็ กลับมาอาการดีพลิกอยู่เหลี่ยมเดียวก็คือเหลี่ยมหัวแปรหากินโซน แถบระยองชลบุรีครับ
แต้ม9-5ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟครับ
สวัสดี มาตินต้องป้อน สปริงหัวดีพอๆกับฟูนะเจ้าหนึ่ง
ทำไมต้องมีฟูด้วยครับ
ก็หัวเบอร์หนึ่งในโซน
คือเป็นคนสอนลูกน้องใช่ไหมครับ
ไม่เรื่องของเรื่องคือเขาไปเอาคำพีจากเลยมา
อ๋อผมไปเอามา
อะไรครับคุณชี้อะไรครับคุณโปรฟูครับ
แล้ววันไหนโปรฟูจะเลิกเจ้าชู้ครับ
คือไอ้คัมภีร์เนี่ยเขาอ่านหมดแล้วอ่ะ
ยังโดไว้ก่อน
หนึ่งบางชันลากครับถึงหรือเปล่า
มาตินต้องเกี่ยว
เอามาตินเกี่ยวได้ครับ
ได้ต้องเข้า
แต้มของพานเพชรว่าเอามาตินยกล้นครับ
มาตินล้น
เอายังอยู่ครับ
ล้นหรือเปล่า
ออฟเอาหยอดอีกแล้วหนึ่งบางชันดักลูกหยอดหมดแล้วครับ
โอ้
โอ้ คือถ้าลูกห่างนี้เจ้าออฟจะหยอดครับแต่หนึ่งบางชันรู้ทันหมดแล้วครับ
ผลก็คือ
ถ้าค่ายพานเพชรจะเก็บแต้มไม่ได้ต้อง
เหลี่ยมเงินบางชันเตะ
ผมว่าต้องเลิกหยอดนะครับลูกนี้ครับ
เสรีไทย
เพราะว่าหนึ่งบางชันนี่เดินไปรอเลยครับ
คุณยังอยู่เหรอครับคุณยังอยู่เหรอ
คู่แรกที่ถ่ายทอดสดไป ก่อนปล่อย ตัวอยู่ที่พานเพชรแค่1ลูกนะแต่เสรีไทย มีแค่
พี่สิมครับจีบเหลี่ยมเดียวออฟกับโอเล่หน่อยครับ
พานเพชรนำ
ไปเตะ3 ขวดครับ
เสรีไทย
โอเล่เขาอยู่ซีโอแล้วครับ
อ้าว
หนีไป 9-6
โอเล่ไม่ใช่โอเล่สิงห์ทองนะครับ
<laughs>
เสรีไทยแซงรวดเดียวครับ13-9แล้วนะครับผม
แต้มหนึ่งบางชัน นำอยู่9-5ครับ
ช่วงนี้เสกสรรไปรับใช้ คุมทีมลีกนะก็อาจจะห่างหายจากที่ทีมนานไป
ทางหายยังไงไปเตะยี่ฟอเจ็ดอยู่สูมืออยู่
ใช่แต่เขายังอยู่ใน ลีกอยู่ไง ก็ ล้นโอ้ไม่ล้นนะ เสกสรรจริง เหตุผลที่เขาไม่ได้ลงรายการเขายังหมดสัญญาอยู่แต่ดูเป็นอาจจะไม่ได้เป็นตัวผู้เล่นแต่ว่าเขาเป็นหัวหน้าทีมโค้ชก็ประมาณนั้น
เสียดายแทนเจ้าหนึ่งครับเก็บแต้มไม่ได้ครับเมื่อกี้ครับ
เป็นบารมีของสโมสร
แต้ม5-9ครับพานเพชรเสิร์ฟครับ
พักกันตีหัวบอก ชนะ3คนบอก
โอ้โหหนึ่งบางชันเช็คตัวสูงมากครับ
เลยทีเดียวนะครับ รายงานผลให้แล้วนะฮะสำหรับเจ้าเอ็มนักข่าวนะฮะหนึ่งราชนา นะฮะเชียร์
ต้องไปเตยยกให้แล้วมั้งเนี่ย
เสรีไทยแต่ว่าก็นั่นแหละ สุดท้ายก็ไม่มีน้อยนะครับ
ตอนนี้แต้ม9-5ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟครับ หนึ่งบางชันนี่ไหมไปดักหยอดอย่างเดียวครับ สวัสดีเบสบางนาด้วยนะครับ
จริงๆเจ้าหนึ่งบางชันนะฮะเหลี่ยมตีหัวถือว่า
ถ้าหยอดอีกเมื่อกี้นี่โดนหนึ่งบางชันเกี่ยวแน่ครับ
ตีได้ตีกับอุ้มโคราชก็ตีแรกมาแล้วนะครับลงรายการที่เสรีไทย นะฮะ
สวัสดีคุณพินิจด้วยนะครับ
ว่าเจ้าหนึ่งนะเป็นตะกร้อที่ขัดตัวชงแบบ
เอาโดนหยิบครับมาตินไม่ทันครับ
ดีสุดก็จะเป็นเจ้าชิดบางพีน้อยซึ่งอยู่ในทีมงานเดียวกันนั่นเองนะเจ้าหนึ่งบางพีน้อยชิด เห็นหน้าดูกล้อง
เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ
อาจจะไม่อยู่นะเพราะว่า ประมาณนี้
หนึ่งบางชันแซงอยู่9-5ครับหนึ่งบางชันยังนำอยู่ครับ มาตินจับสบายครับลูก2ยก
ล้นอีกแล้วมาติน
เอาล้นครับหนึ่งบางชัน เก็บแต้มได้แน่นอนครับลูกนี้ครับ โมงยัดตัวเจ้ามาตินเลยครับ
กรุงเทพก็จริง
เสียดายครับลูกนี้มาตินจับลูกแรกอยู่ต่อหน้าสวยๆครับลูก2ยกล้นครับ
แอดมินบอกว่าคนละเรื่องกันเลยนะครับ
หนึ่งบางชันหนีไปเป็น10-5ครับ
ให้หม่งก็โอกาสขาดโอกาส ล้นนี่สูงมากนะ
ผมมองว่าเหมือนหนึ่งบางชันจะเป็นรองนะครับแต่ตอนนี้
หัวนี่ชงดีชงได้
หนึ่งบางชันนำอยู่
ไม่ห่าง
10-5 ครับ
ว่าพี่นี่ชงยากจริงครับ มันขนาดคนละอย่างต้องบอกว่าอย่างนั้นนะ
หนึ่งบางชันเอาแล้วก็ไม่เริ่มไม่ปิดยอดแล้วครับ เริ่มกลับมาปิดซ้ายแล้วครับ
ฝากของ
ต้องเดาใจกันเอาเองแล้วครับตอนนี้ครับ
ท่านนี้ มีโอกาสสูงครับแต้มยังนำอยู่ครับ บวกจากฝั่งสองในตำแหน่งตัวชงเนี่ย
แต้ม5-10ครับแข่งขันกันที่13แต้มไม่มีดิวนะครับ มาตินเสิร์ฟครับ
ขวาสวย
โอ้เสิร์ฟหยอดได้ดีครับเอาหนึ่งบางชันยังทันครับ
โอ้โห
โอ้มาตินเสิร์ฟดีแล้วนะครับ
โอ้โห ฝึกมาจากไหนครับทำไมเก่งจังเลยครับ ดูเหมือนว่าตัวชง
แต้ม10-5ครับหนึ่งบางชันเสิร์ฟครับ ออฟเปิดดีครับเข้าซ้ายอ้าว โอ้ออฟจะตีหยอดอีกแล้วครับติดเน็ตครับ เสียแต้มง่ายๆครับลูกนี้ครับ เป็นผมผมก็ท้อนะครับโหม่งไปโดนหยิบ
ทีด้วยนะ
ตอนนี้หนึ่งบางชันนำไป11-5ครับเหลืออีก2แต้มเกมนะครับ
นะชื่อเฟซของต้องนะ สุนานุวัฒน์เรือใหญ่
แต้ม11-5ครับ
เก่งทุกอย่างเก่งจริง เป็นชงนะหลุม
เอาล้นอีกแล้วครับ
โอ้ชงตะกร้อ
หนึ่งบางชันหยอดโอ้โหทำได้ดีครับ เหลือแต้มเดียวเกมครับ
ไปไหนนะ เป็นแฟนเหรอ
หนึ่งบางชันบอกเหลี่ยมนี้ขี่ทั่วกรุงเทพขี่ทั่วประเทศไทยก็หาไม่เจอครับ
รามอินทรา40ครับอยู่กลางซอยครับปั๊มน้ำมันพีทีพอดิบพอดี แยก35ครับผม
ลูกเดียวเกมครับแต้ม12-5ครับ
ต้องล้อมก่อนนะ
เอาล้นอีกแล้วครับหนึ่งบางชันยังอยู่เกมเลยหรือเปล่า เรียบร้อยครับแล้วก็เกมครับหนึ่งบางชันเอาชนะไปได้ด้วยสกอร์13-5ครับโอเคครับ ขอบคุณที่มารับชมนะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ด้วยนะครับ